คลิปนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาดูโรงงานผลิตปั๊มนะครับ ปั๊ม submerse นะครับที่ประเทศจีนนะครับ เป็นโรงงานที่เป็นมหาชนใหญ่เป็นอันดับต้นของเมืองจีนเลยครับพี่นี่ครับ อันนั้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของโรงงานพื้นที่ประมาณ 300 ไร่นะครับ โรงงานนี้นะครับ ก็ตึกข้างหน้าเป็นตึกที่เขาต้อนรับ คณะเรานะครับ ที่จะเดินทางเข้าไปนี่ครับ ผมพามาดูนะครับ อันนี้ห้องโชว์รูมของเขามีปั๊มโอ้โหทุกไซส์เลยครับ ที่ส่งออกไปทั่วโลกนะครับ นี่ตัวนี้เล็กมากครับ นี่ยังเล็กเลยครับ น่าจะประมาณนิ้วหนึ่งถึง6หุ่นนะครับ ตัวนี้ปากออกนะครับ นี่เลย submerse AC นะครับ ตรงนี้มีกล่อง control ทั้งหมดเลยนะครับ พี่มีตั้งแต่บ่อเล็กๆ จนถึงหน้าบ่อ10เลยครับพี่ ก็นี่ก็อีกฝั่งนะครับ ผมเขาไล่เรียงให้ดูนะครับ ว่ามี submerse อะไรบ้างขนาดไหนบ้างนะครับ ผมโรงงานนี้มีทั้งใบพัดสแตนเลสใบพัดพลาสติกนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อันนี้มีแกะใบพัดให้ดูนะครับ สีขาวๆนี่เป็นพลาสติกนะครับ ผมแต่ถ้าเป็นสีเงินๆเนี่ยครับเป็นสแตนเลสอย่างดีเลยครับพี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงทยอยคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมอันนี้โชว์ให้ดูก่อนนะครับของขาย